ในโอกาสเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยโปรตุเกสครบ 500 ปี สถานเอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย ได้นำงานศิลปะสะสมของตาวูราซือเกยราปิงตูมาจัดแสดง เทียบเคียงกับศิลปะโบราณวัตถุของไทย ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร นานกว่า 6 เดือน เช่น ประติมากรรมงาช้างรูปเซนต์จอห์นและพระกุมารเยซูบรรทมตะแคงขวา พระหัตถ์ข้างหนึ่งช้อนรับพระเศียร เป็นศิลปะอินโดโปรตุเกสในศตวรรษที่ 17 ส่งมายังกรุงศรีอยุธยา ที่น่าศึกษาคืออาการที่บรรทมคล้ายคลึงกับพุทธรูปปางไสยาสน์ของไทยอย่างยิ่ง ประติมากรผู้แกะสลักมีจินตนาการเช่นใดเป็นเรื่องที่น่าคิด สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา